ทุกคนวันนี้เป็นวันปีใหม่เราก็ต้องมาเล่นไฟเย็น รู้ไหมคะไฟเย็นอ่ะ หนูกลัวมากตอนเล่น นี่ค่ะ นี่ โอ้วิ่งออกมาแล้ว ตูมโอ้โห เสียงดังมากเลยค่ะ ตอนนั้นแล้วเราก็แบบตูมด้วยค่ะ นี่นะ มี30ดอกนะทุกคน เพราะว่า30บาทหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคน จะมีเสียงแทรกนิดนึงนะ ภาคในห้องนึงอะ โอ้ไม่จุด นี่ Happy New Year นะทุกคน ดูไม่ไปสักทีค่ะไปแล้วตูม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 แม่กับหนูเนี่ยนับ1 ถึง 10เลยค่ะ โอ้ตูมตูม ตูมตูมตูม ตูม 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 ตูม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  ปีใหม่นี้ทุกคนไปเที่ยวไหนกันบ้างมาบอกกันหน่อยนะ หรือไม่ก็ไม่ต้องบอกก็ได้นะจะพอ ตูมตูมเนี่ยคลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวมากที่สุดเลยนะเข้าใจ ตูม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 ล้าน ล้านรอบแล้วมั้งเนี่ยโอ้ไปดูรูปกัน